Paper and your pencil on the floor วางไว้ ยังไม่จับอะไรลูกวางไว้ วางไว้ใกล้ๆขยายออกไปลูกเอ็มอ่ะแจนขยับไปหน่อยลูกอ่ะใครไม่มีกระดาษคะไม่มีตีให้เลยลูกนี่ตีให้แป๊บเดียวเนี่ยลูกเอากระดาษเปล่าๆตอนนี้ขณะที่รอเพื่อนนักเรียนฟังคุณครูลูกหนูจะเห็นว่าในกระดาษของหนูมีกี่ช่องลูกนะพร้อมกัน one two three four five six seven eight nine nine boxes มี9ช่อง คุณครูจะให้หนูเดาใจคุณครูว่าคุณครูจะพูดคำศัพท์ไหน หนูก็ลอกทั้งหนูจะเลือกอันไหนก็ได้ ทั้งในหน้านี้ของเรา เอามาเพียงแค่กี่คำลูก เอามาเพียงแค่กี่คำ nine words 9คำ เช่น สมมติคำแรกหนูเลือกคำว่า pig คนแรกอาจจะใส่ช่องนี้ คนแรกอาจจะใส่ช่องนี้ คนอาจจะใส่ช่องนี้ อาจจะใส่ช่องนี้คำว่า pig แล้วแต่เข้าใจไหมจ๊ะ เลือกช่องเอา ถ้าครูพูดคำว่า pig อ้าว สมมติครูพูดต่อไปคำว่า house ครูพูดคำว่า the สมมติอย่างนี้ พอครูพูด pig หนูมีให้หนูกากบาทอย่างนี้ ถ้าครูพูด house หนูมีให้กากบาทอย่างนี้ ถ้าครูพูด the มีหนูก็กากบาท แต่ถ้ามีครูพูดคำว่า to แต่หนูไม่มีก็ไม่ต้องกากบาท ครูพูดคำว่า muddy หนูไม่มีก็ไม่ต้องกา แต่ถ้าครูพูดคำว่า near อ้าวสมมติหนูเขียนไว้แล้ว near มีหนูก็กา ถ้าอย่างนี้หนูกาสามอันอย่างนี้ ให้หนูพูดดัง ๆว่า bingo อ่ะเราพูดสิครับ bingo bingo และถ้าหนูกาครบสามด้านนี้ หนูก็ตะโกนดัง ๆ อีกว่า bingo และถ้าหนูทะแยงอย่างนี้ หนูกากบาทครบทุกอัน หนูก็พูดคำว่า bingo แนวนี้ก็ได้ลูก ถ้าสามคำหนูกาหมด ตอบดัง ๆว่า bingo ทางนี้ก็ได้ลูก หนูก็พูดดัง ๆ ว่า bingo แต่คุณครูยังไม่เขียนครบทุกช่อง แต่หนูต้องเขียนครบทั้ง 9 ช่อง หนูเลือกเอาลูก มีทั้งหมดกี่คำในเนี้ย one two three four five six seven eight nine ten โอ้เกิน10คำ หนูเลือกเอาแค่9คำโอเคไหมอ่ะ อยากเขียนคำไหนไม่ต้องดูกัน ลอกเลยลูก อยากเขียนคำไหนลอกไปเลยอ่ะวางนี้ดูข้างใครไม่เห็นก็ดูข้างบน หนูไม่เห็นมาดูใกล้ๆนี่ลูกมากันมาใกล้ๆนี่ก็ได้มา หนูมาใกล้ๆอ่ะ อยากเขียนคำไหนลอกเลย เดาใจครูให้ถูกนะ ใครบิงโกก่อนเป็นผู้ชนะเลย ฮะ เอ้ายังไม่ได้เด็กตีให้เด็กหน่อยนี่ ไหนลูก ยกรอเลยลูก อาจารย์ขาดิฉันเขียนไว้แล้ว ดิฉันเขียนไว้แล้วอาจารย์ขาตั้งแต่คำแรกจนถึง เอาเตรียมไว้10คำก่อนนะคะ เพราะนั้นถ้าเด็ก3คำแรกถ้าใครเขียนอย่างนี้บิงโกก่อนเลยนะคะแล้วก็ไล่มา คือบางคนใส่ช่องไม่เหมือนกันถูกไหมฮะเพราะนั้นก็อาจจะ2คำอาจจะกากบาทแต่คำที่3อาจจะไม่ตรงกันก็ได้เพราะนั้นอาจารย์ต้องเขียนไว้ล่วงหน้าก่อนว่าอาจารย์ มีคำไหนบ้างนะคะมีคำไหนบ้าง ถ้าอย่างตัวนี้เราก็ให้เขาทั้งสองโอกาสเลยใช่ไหมฮะเพราะเราจะพูดครั้งเดียวอย่างนี้เช่นเดียวกัน นะคะมันมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็ครั้งเดียว ลอกเลยลูกใครไม่เห็นขยับมาให้เห็นนะลูกนะ มองเห็นไหมลูกกันมาทางนี้ก็ได้นี่ น้องการมาทางนี้ก็ได้ลูกมานี่มาขยับมานิดนะลูกนะ หนูเดี๋ยวสายตาเอียงนะลูกคุณแม่จะว่าครูเอานะลูกอ้าวนะโอเค ใครมองไม่เห็นนะขยับได้นะลูกนะขยับมาข้างหน้าก็ได้น้อง นี่นาเห็นไหมลูกไม่เห็นมาลูกมานี่ นี่ เนี่ยอ้าวดูตรงนี้ก็ได้อ้าวโอเคเอิร์กดูตรงนี้ก็ได้นะลูกเอิร์กจ๋านี่ลูกใกล้ๆนี่เอิร์กดูตรงนี้นะลูกนะ เดี๋ยวอาจารย์ช่วยตรวจนะคะอาจารย์ช่วยตรวจด้วย เอาเขียนเร็วๆลูกเขียนเร็วๆเยอะๆลอกไปเลยลูกเอาคำไหนก็ได้ลอกไปเร็วช่องที่หนึ่งจะลอกคำไหนช่องละหนึ่งคำนะลูกนะช่องหนึ่งแค่หนึ่งคำเท่านั้นลูกหนึ่งคำ เอาละลูก เขียนให้ครบทั้ง9ช่องเลยนะคะลูกเขียนให้ครบทั้ง9ช่องเลย อ่านเสร็จแล้วใช่ไหมลูกเดี๋ยวเต็มรอเพื่อนนิดนึงนะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรคุณครูเห็นแล้วว่าตัวอะไรนะคะคุณครูรู้แล้วว่าหนูตัวอะไร หนูเขียนคำนี้ใช่ไหมลูก อัด หนูเขียนคำนี้ใช่ไหมลูก ใช่ไหมพริกใช่ไหม หนูเขียนคำว่าพริกใช่ไหมโอเค อ๋อตรงนี้ตัว R ลูกตัว R R อย่างนี้ลูก นี่ตัว R อย่างนี้ลูก นี่ตัว R อย่างนี้ลูกนี่เหมือนตัวนี้ลูกเหมือนตัวนี้เนี่ยไปแก้ตัวนี้เป็นตัวนี้ลูกนะอ่ะ ใช่9ช่องเลยลูก เลือกเอาเลยลูกคำไหนนะเลือกเอาเลยทายใจครูว่าครูจะเขียน10คำแรกคำไหนเนี่ยครูเขียนไปแล้ว พร้อมแล้วนะใครยังไม่เสร็จใครยังไม่เสร็จใช่ไหมลูกนิดนึงแล้ว โอเคเอาแล้วค่ะ Has you finished? Finished เสร็จแล้วใช่ไหมลูก Yes, very good. Oh, very good. Beautiful handwriting. โอเคหนูเขียนสวยมากนะลูกนะคะ Okay, very good. One more word ลูกอีกคำเดียวลูกแล้ว Yes, okay.
อีกสามคำ
แล้วลูกแล้ว ลอกเร็วๆลูกหนูจ๋านี่คำไหนก็ได้ลูกคำไหนได้ลอกเร็วเร็ว ตีเล็กลูกคำไหนก็ได้ พีช เอาเตรียมขนมเลยใครบิงโกคนแรกเอามาเลยแหละค่ะ ด็อกเตอร์เนี่ยครับขนมเราไปไหนแล้ว ขนมเรา เมื่อกี้ตะกร้าขนมเราอยู่ไหน Finished, very good เสร็จนะลูกแล้วแล้วตีเล็กแล้วอีก2คำเร็วๆลูกอีก2คำ คำไหนก็ได้ลูกอีก2คำนะคะ เอาละบิงโกคนแรกโอริโอไปเลยลูกโอริโอไปเลยนะคะบิงโกคนแรกfinish เสร็จไหมลูก เอาละค่ะ Now listen carefully ฟังคุณครูดีๆนะคะถ้าคุณครูพูดคำไหนแล้วหนูมีให้ทำไมลูกกากบาททับคำศัพท์นั้นในช่องนั้นเลยนะคะ เอาอีกคำหนึ่งตีเล็กคำไหนก็ได้ลูกตีเล็กเขียนเลยเนี่ยคำนี้ก็ได้คำนี้ก็ได้แล้วนี่ เอาเร็วเขียนเลยตีเล็กเร็ว ใครยังไม่ครบ9ช่อง โยโย่อีกคำเดียวลูกเร็วลูกก็โยโย่เร็วหน่อย ตัวดีลูกโยโย่ตัวดีตัวดีลูกเติมเข้าไปดีอีกตัวหนึ่งโยโย่ดี นี่แหละตัวนี้เลือกแล้วแล้ว โอเค number one คำที่หนึ่งที่ครูจะพูดนะคะ ถ้าหนูมีให้กากบาทเลย number one pond pond คำไหนคำว่า pond กาเลยลูกโอ้โห มีนะกาเลยลูกนั่นน่ะโยโย่บอกเพื่อนด้วยการถูกต้องกาทับกากบาททับเลย อาจารย์ขาถ้าเด็กทำไม่ถูกเราก็เดินดูโอเค very good ลูก yes correct good good number two โอ้ยสงสัยจะมีคนบิงโกเยอะ the โอ้โห the อ้าว โอ้โห the จะเขียนตัวเล็กตัวใหญ่กาเลยลูกถ้าหนูเขียน the ตัวเล็กก็กา the ตัวใหญ่ก็ทีตัวใหญ่ก็กาเลยสองอันเลยลูกกา number three หนูมีไหมลูกอาจารย์ขาช่วยดูนิดนึงเด็กกาถูกไหมคุย the ลูก the ไม่รู้จักหนูไม่มีก็ต้องรอคำต่อไปนะคะเอาละ number three คำว่า has has อ้าวใครสามช่องใครตีสามช่องอย่างนี้หรือสามช่องนี้ให้เรียกบิงโกเร็วๆ has ตัวนี้ลูก has ยังไม่บิงโกลูกต้องสามช่องอย่างนี้ลูกสามช่องอย่างนี้นะ ไหน very good โอริโออันดับแรกไปเลยรับขอบคุณก่อนครับขอบคุณค่ะ ไหนหนูบิงโกยังไงลูกยังลูกยัง number four คำต่อไป pig บิงโกอย่างนี้บิงโก บิงโกเลยลูกตะโกนดังๆบิงโก ไหนใครอีก อ้าวยังอนุตะโกนพูดเลยบิงโกดังๆลูกบิงโก พูดดิลูกบิงโก very good บิงโกใครบิงโกอีกยังใช่ไหมคะอ้าวดูคำต่อไป บิงโกยังไงลูก ยังลูกยังต้องสามช่องลูกหนูต้องสามช่องอย่างนี้หรืออย่างนี้สามช่องเข้าใจไหมจ๊ะ next word คำต่อไป near ใครมี near กาลูก near ไม่ใช่สามช่องต้องเรียงอย่างนี้ลูก อย่างนี้ก็เรียงอย่างนี้เรียงอย่างนี้เข้าใจไหมจ๊ะ near ตัวนี้ลูก near อ้าวกาที่กาลูก near บิงโก รับรางวัลไปลูก บิงโกรับรางวัลเลยค่ะบิงโก บิงโกแล้วโอเค ใครอีกคะใครอีก Next word คำต่อไป walks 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 เนี่ยแนนเนี่ยนี่นาหนูบิงโกแล้วเนี่ยสามช่องตรงกันเลยไหม บิงโกดังๆบิงโกลูกบิงโก บิงโก บิงโกขีดยาวทับอย่างนี้ลูกขีดยาวอย่างนี้เลยนี่ขีดทับมาพวกนี้บิงโกบิงโก ทางนู้นอีกบิงโก บิงโกอีกใคร next word คำต่อไป muddy ใครเขียนว่า muddy หนู muddy หนูกาลูกเอานี่หนูบิงโกตั้งนานแล้วโอ้ยโยโย่บิงโกตั้งนานแล้วลูกโอเค อ้าวยิงโยโกก็ muddy เองเนี่ย muddy กาเลยลูก muddy บิงโกอีกแล้วเอาให้อีกบิงโกอีก muddy next word ใครยังไม่บิงโกไม่เป็นไรนะลูกเอาฟังคำครูต่อไป every day every day บิงโก four เอาลูกหนูรับลูกอะ four บิงโก อ้าวตายขนมหมด เอ้ยขนมหมดเอาแจกตังแจกตัง ขนมหมดแจกตัง อาจารย์ยืมมาดิ อ่ะแจกตังแจกตังบิงโกเดี๋ยวเดี๋ยว เอากระเป๋านี่อันนี้ออกก่อน แกก็บิงโกโอ้โหเอาไป1 ล้านบาท หนึ่งละโอ้โหตีเล็กครูซาบซึ้งในความแต่หนูครูอยากให้หนูอ๋อยังเลยเหรอนี่ไงหนูสามคำเนี่ยบิงโกตั้งนานแล้ว เอาบิงโกได้รับไปเลย10 ล้านบาทลูกโอเค หนูก็บิงโกเมื่อกี้ได้ขนมยัง ได้ยัง ฮะ บิงโกกี่ครั้งอ้าวสองขนมได้ยังบายลูก10 million บาท10 ล้านบาท บิงโกเดี๋ยว อ่ะกวาง10 million บาทกวาง10 ล้านบาท อ่ะ เอ็ม อ้าว5 million บาท5 million เท่าไหร่ลูก อ่ะเศษ50 ตังค์เอาไหม ไม่เอาเอานี่เอาลูกเอาหมดตัวกูเลยลูกเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยโอเค very good next เอาทีนี้ครูจะให้หนู dictation เขียนที่ครูบอกเองโดยถ้าหนูได้ยินครูพูดคำไหนเขียนคำศัพท์นั้นให้ถูกต้องคราวนี้แจกแบงค์20อ่ะเดี๋ยวครูไปเอาตังค์ก่อนเดี๋ยวครูกลับไปเอาที่สมุทรสาครก่อน ทันตีเล็ก เอาตังก่อน โอ้โหคุณลินดานะคะ ท่านมาจากกรุงเทพและเป็นนางฟ้าของเราดิฉันบอกคนละ20ท่านควักเลยนะครับกราบขอบพระคุณนักเรียนปรบมืออาจารย์ปรบมือกับคุณลินดานะคะโอ้โหกราบขอบพระคุณมากครับไม่ต้องหมดเอาหมดเลยละ โอ้โห เป็นปึ้งมาเริ่มเลยอ่ะดิฉันขอไปสมุทรสาครนิดหนึ่ง เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่โอ้โห เห็นไหม นางฟ้าของเราจริงๆเห็นไหมไอ้ตีเล็กครูกลับมาทันหรือยังเนี่ยตีเล็กดู ตีเล็ก ตีเล็กคุณดู ดิฉันกลับมาทันไหมคุณดู ไปแต่เผอิญเจอนางฟ้าก่อนไงนางฟ้าก็เลยเสกให้โอ้โห300,000 บาท อ่ะ เอาเลยลูกเอาเลยแล้ว เขียนชื่อ write down your name and your ภาษาไทยก็ได้ลูกเขียนภาษาไทยเขียนชื่อนามสกุลนะลูกนะ write your name very good เอาละค่ะใครเขียนเสร็จทั้งหมดครูจะบอก10 คำนะคะเอาละเดี๋ยวครูจะพูดก่อน โอเค โอเค Are you ready? คำที่หนึ่ง ถ้าหนูไม่รู้ว่าคำนั้นเขียนยังไง please check from your big book, okay? And you can copy it. Number one ดูช่องหมายเลขหนึ่งนะคะ โอเค How many numbers? มีกี่ตัวเลขก็ทั้งหมดลองดูซิ อ่ะตัวเลขแรกอ่านว่าไงนับพร้อมๆกันลูกอ้าวว่าชี้ด้วยลูกชี้หมายเลขหนึ่งด้วย one two three four.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Excellent, excellent. โอเค Number one หมายเลขที่เท่าไหร่คุณ number one number one หมายเลขหนึ่งเก็บตังค์เดี๋ยวกลับบ้านเราสบายใจ คำแรกนะลูก pond pond เอาดูดูครูไม่บอกตอนนี้ครูไม่ชี้นะ pond ลอกเลยคุณครูรออยู่นะคะคุณครูรออยู่โอเคใครเสร็จแล้วก็รอคำต่อไป หนูดูตรงนี้ลูกโยโย่ลอกจากในนี้นะลูกนะ number two คำที่สองนะลูกนะ number two โอ้เดี๋ยวเพื่อนเขียนช้ารอเพื่อนนิดนะลูกนะ เราต้องเห็นใจคนอื่นด้วยนะลูกนะเพื่อนเขาเขียนช้าอ่ะ คุณครูต้องขอโทษที่หนูไม่มีสมุดอะไรรองแข็งๆพื้นมันนุ่มเขียนลำบากครูขอโทษ โอ้เก่งมากตีเล็กฉลาดจริงๆนะคะ number two หมายเลขสองนะคะ pig pig ยากนะคำนี้นะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ช่วยตรวจด้วยนะคะใครถูกหมดอาจารย์ช่วยเซ็นเต็มแล้วก็เซ็นชื่ออาจารย์นะบอกว่า love ตีเล็ก love you love เอิร์ก love กันไปด้วยนะคะ number three หมายเลขอะไรคะ number three yes very good has has อ๋อโอ้โหเห็นแล้วอ๋อโอเค has ใจเย็นๆลูก has อ่ะ ลอกเลยลูกลอกเลย has ดูใน big book แล้วลูกหนูดู M ดูที่ลูกตัวไหน has อ้าว Number four number four number four near near
โอ้โห ง่าย
โอ้โหพีชบอกง่ายจริงๆ โอ้โหเด็กอยุธยานี่เก่งจริงๆฉลาด สมกับเป็นเด็กเมืองหลวงเก่าของประเทศไทยจริงๆเก่งทุกคนเลยลูกนะ near เอาเขียนลูกลอกเลย near
อันที่สองอันที่หนึ่ง
พีชนี่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนด้วยบรรทัดที่สองคำที่หนึ่ง <laughs> บอกรายละเอียดได้เลยโอเค number seven oh sorry number five number five muddy muddy
อันที่สามบรรทัดที่สอง
โอ้โหแม่คนนี้น่าจะเก่งคณิตศาสตร์ด้วยภาษาอังกฤษด้วยนะเนี่ย muddy ไหนเนี่ยเอาลองดูที่ลูก muddy
บรรทัดที่สอง
Muddy. Number six. Number six.
สีเล็กยัง
ตีเล็กต้องเขียนหมายเลข6ก่อนแล้วรู้ว่าไม่ทันเพื่อนแล้วเอาข้ามไปหมายเลข6ก่อนตีเล็ก Number six every day every day ตีเล็กเขียนหมายเลข6ก่อนลูกเดี๋ยวครูจะทวนหมายเลข5ให้ใหม่ Every day very good จำได้นะคะเอาลอกเลยลูก น้องอาจจะเขียนไม่สบายครูขอโทษด้วยนะคะ Number seven Number seven หมายเลข7นะคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ๋อเพื่อนยังไม่เสร็จเหรอคะโอ้ยมีน้ำใจซึ่งกันและกันนะน่ารักจริงๆ Number seven two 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 yes two Number eight Number eight the
เดอะ
แล้ว the ตัวไหนก็ได้ลูก the ตัวไหนก็ได้เร็วจะตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้ the เร็ว Number nine sorry number nine walks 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 Number 10 Number 10 อ้าวเย็นแล้ว walks walks Number 10 อะ เอาอะตัวเล็กตัวใหญ่แล้วแต่อะเร็วเขียนเลย อะใครเสร็จแล้วถือพีชไปให้คุณครูตรวจเร็วคุณครูตรวจ อาจารย์ขาคำแรกนะคะ pond number two pig number three has Number 4 near. Number 5 muddy. Number 6 every day. Number 7 two. Number 8 the ได้สองตัวนะอาจารย์ the ตัวไหนกันนะ Number 9 walks and number 10 A อ่ะโอเคอ่ะให้คุณครูตรวจหนูไม่คุณครูคนไหนก็ตรวจก็ได้ลูกหนูเดินไปลูกหนูนู่น เดินไปหาคุณครูเลยค่ะค่ะ อาจารย์ขา นี่คือขั้นตอนที่5เรายังแค่จำคำแต่เมื่อวานที่ฉันสาธิตอาจารย์ขั้นที่5เยอะแต่เผอิญว่าเดี๋ยวเด็กจะกลับนะคะอาจารย์อาจจะจำเป็นจะต้องข้าม อาจจะขั้นที่4คุยกับเด็กนี่จะแบ่งกลุ่มแล้วก็เข้าเล่นเกมขั้นที่5เลยค่ะอาจารย์ขาหันหน้ากลับไปทางกลุ่มอาจารย์ น้องๆเชิญเด็กเข้ามาค่ะเชิญเด็กเข้ามาเพราะเด็ก3 โมงเขาจะต้องถึง3 โมงครึ่งเรามีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงอาจารย์เอาบิ๊กบุ๊กขึ้นมาแล้วก็แบ่งกลุ่มแล้วเล่นเกมขั้นที่5เลยค่ะ
อันเนี้ย
หนูเข้าแถวลูกคุณครูจะแจกรางวัลให้หนูเก็บไปด้วยเก็บไปที่บ้านตัวเองเลยเก็บไปเลยเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะคะเก่งมาก คนที่ได้เต็ม เข้าแถวเลยลูกเอาเข้าแถวทุกคนหนูถือของตัวเอง
นี่ของหนู
ถือของตัวเองไว้ลูกถือของตัวเองไว้ บิงโกด้วยถือตัวเองไว้
หนูได้10เต็ม
เก่งมาก เข้าแถวผู้ชายหนึ่งแถวผู้หญิงหนึ่งแถวลูก เข้าแถวลูก
เต็ม หนึ่งกองหนูยังไม่ได้
หนูยืนลูกรับยืนเป็นแถวลูกเป็นแถวผู้ชายหนึ่งแถวผู้หญิงหนึ่งแถว
แค่9เอง
ไม่เป็นไรให้รางวัลหมด ให้รางวัลหมดเลย
ใบบิวอยู่นู่น
หนูเก็บไว้ที่ตัวเองเลยลูกเก็บไว้ที่ตัวเอง อ้าว รับรางวัลน้องบิวแล้วไปต่อท้ายแถวลูกรับรางวัลน้องกันไปงุดลูกทีละคนนะโอเค นี่ครับเอาขนมไปด้วยเอาดินสอคืนคุณครูไว้ตรงนี้ลูกไว้ตรงนี้ เอาดินสอวางไว้กับคุณครูคืนคุณครูด้วยลูกดินสอวางตรงนั้นลูกเก่งมากเอาหนูเก็บขนมลูก เอาลูกเก็บ ลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มือไม่ว่างขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คนที่ฝากขนมไปเอาขนมที่ฝากคุณครูก็ด้วยนะลูกใครยังไม่ได้ เอาลูกเอา